บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเม เกทุติยังอาหุตักกิกา เอตะทยายะเมธาวีตัง คะนะเหยะอปัณณกัง พหุงเวสรณังยันติภัพพตานิ วนานิจะ อารามะ รุกขเจตยานิ มนุสสาภยันตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะ พุทธัญจะ ธัมมัญจะสังฆัญจะ สรณังคโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมัปปัญญาจะปัญญายะปัสสติ ทุกขัง ทุกขสมุปปะทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวะคะเมยะ นัปปะ ติกังเข อนาคตัง บุคคลใดไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตัง อปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุ ปัจจุปันนัญจะ โยธัมมัง ตัตถะตัตถะ วิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธา มะ นะพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะ กิจจะมาตัปปัง โกสโกชัญญา มรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะ มะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัต โตติ สันโต อาจิอาจิคเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวด ภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรัง อนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปปา ปาปกังวา ตัสสะทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจะเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิพทุกขา ภยปตาจนิพยา โสกปตาจนิพโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิ สัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทัตทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันตะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปฏิอุปาสกา คามาจะ เทสานิคมา จะอิสรา สัปปานภูตา สุขิตา ภวันตุเต ชลาพุชาเยปิ จะ อันทสัมภวา สังเสชชาตา อัฏฐโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุ สังขยัง ธาตุ จิรังสตังธัมโม สมัทธราจปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิง ปาสัมปุเตปาสัมปุเนยามะ ธัมเม อริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนวเส Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me เตสัจจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจาปยทิพาวา ปัญเย มัชฌะตะเวริโน สัตตาติทันติ โลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกตุกจะตุโวการา สังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุ เตสยัง เยจิมัง นัปปชานันติ เทวาเตสัง วิเนทยุง มายาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน เขมัปปทัญจะปัปโปนตุ เตสาสา สิชฌตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน